สวัสดีครับนะทุกคนมื้อนี้ก็สิมาแนะนำในการสั่นตอกนะครับเนาะพอดีต้องขอบคุณน้าอยู่ประเทศลาวนะครับผมเพิ่นถ่ายคลิปมาเพิ่นว่าเป็นหยังสั่นตอกไปแล้วหนูคือบ่เข้านะครับก็เลยขอเบิ่งวิธีการสั่นของเพิ่นนะเพิ่นก็ส่งคลิปมานะครับวิธีการสั่นของเพิ่นเลยก็คือเพิ่น เพิ่นสิเป็นการเขย่านะครับเป็นการเขย่าซึ่งผมบอกเลยว่า หนูนี่เปอร์เซ็นต์หนูเข้านี่เข้ายากแฮงนะครับเปอร์เซ็นต์การที่เฮาเขย่าที่ผมบอกผมสิเน้นย้ำไว้ตลอดนะครับถ้าผู้ใดมือใหม่ๆที่เฮาเห็นจังซี่เฮาคิดว่าเฮาสั่นแท้ๆบ่แม่นนะครับคือเป็นการเขย่าซึ่งหนูสิเข้ายากและหนูสิระแวงแฮงนะครับผมแต่ว่าผมบอกว่าสามนาทีแรกนะขอเนียนๆขอเนียนๆเนียนจังไดนะครับเนียนก็คือว่า เอาให้เนียนๆน่ะกะว่าคันหนูแล่นเข้ามาใกล้ๆให้มันบ่ตกใจนะครับแต่ว่าเฮาไปปุ๊บแต่ว่าเฮาไปเขย่าเนี่ยคันหนูมันแล่นเข้ามาแล้วมันเข้ามาใกล้ๆเนี่ยมันสิฟังว่ามันเป็นเสียงอิหยังแล้วคันเฮาสั่นบ่เนียนปุ๊บเนี่ยมันสิตึกตักตึกตักตึกตักแบบความถี่มันบ่ได้จังซี่ หนูมันก็บ่เข้ามันก็สิเป็นตื่นๆนะครับเนี่ยอันนี้เป็นหยังคือต้องยกข้างที่บ่ถนัดให้เพราะว่าข้างถนัดนี่คือมันติดนิสัยในการสั่นแล้วนะครับมันมันสิยกตัวอย่างให้เราเห็นภาพยากนะ ว่าสั่นจั่งใดคันให้ผมเขย่าข้างนี้ผมก็บ่ถนัดคือกันนะครับก็คือต้องเอาข้างที่บ่ถนัดมาเฮ็ดให้เบิ่งเนี่ยเนี่ย ซึ่งเราคิดว่ามันเนียนนะครับแต่ว่ายังบ่แม่นนะครับขอขอขอทีอีกจักหน่อยนะครับขอให้ทีอีกจักหน่อย สร้างความถี่อีกจักหน่อยนะครับเนี่ยทั้งๆกับเป็นตอกข้างเดียวกันชุดเดียวกันนะสิเป็นหยังผู้นึงเอาไปสั่นได้ผู้นึงคือเอาไปสั่นบ่ได้นะครับนี่บอกเลยว่า สามนาทีแรกขอเนียนๆนะครับบ่ว่าสิเป็นการรั่วการเคาะการเคาะนะครับการเคาะก็คือเคาะให้มันเด็ดขาดไปเลยว่ามันสิเฮาสิเคาะจังซี่นะก็คือเคาะ เคาะจังซี่นะครับเคาะให้มันมีจังหวะแล้วเฮาก็รั่วจังหวะรั่วนี่ขอขอเนียนๆนะครับเน้นย้ำเลยว่าขอเนียนๆผู้ใดสั่งไปก็สั่งนะครับเนี่ยบ่ว่าสิเป็นการจี้นะครับเอาให้เนียนๆแรกๆนะเฮาสั่นแรกๆนะปวดมือแขนช่วงนี้สิปวดไปเบิดนะครับบอกเลยคันบ่ได้เคยสั่นเพราะว่ากล้ามเนื้อเฮามันบ่ทันได้เคยออกกำลังตรงนี้นะครับบาดพอเฮามาเก่งมาหยังเนี่ยมันก็สิปวดเป็นเรื่องธรรมดานะครับ บอกเลยว่าซัวบ่าวอีสานสิเป็นนี่ก็ เติบหนึ่งนะครับเติบหนึ่งซัวสิแบบเฮ็ดให้มันรั่วๆได้โดนๆจังซี่นะครับก็ขอเนียนๆนะครับก็บ่มีปัญหานะครับเดี๋ยวแนะนำเพิ่นไปแล้วคันจังใดจังใดก็ยังทักมาอีกนะครับบ่มีปัญหาเลยสำหรับบ่าวอีสานเนี่ยที่เห็นก็คือส่วนมากมือใหม่เพิ่นสิสั่นเป็นจังซี่นะครับเนี่ย เนี่ย เสียงสิเป็นแบบนี้จังจังซี่ผมไปสั่นก็บ่เข้านะครับจังซี่ผมไปสั่นก็บ่เข้าบอกเลย เนี่ยจังซี่นี่ เฮาอาจจะเบิ่งคือยังมันได้อยู่แต่ว่า ยากนะครับหนูมันเข้ามาใกล้ๆแล้วหูมันได้ยินว่าความถี่มันบ่ได้จังซี่ นะครับมันก็สิอาจจะแล่นหนีได้นะครับจังว่าขอแค่เนียนๆนะครับซ้อมอยู่บ้านเนี่ย บ่มีผิดบ่มีถูกซ้อมอยู่บ้านบ่มีไผว่านะครับแต่ว่าไปหน้างานเฮาอย่าพลาด แค่นั้นนะครับเนี่ยขอแค่เนียนๆนะครับ เคาะก็ขอให้เคาะเคาะแบบเด็ดขาดไปเลยนะครับเคาะเฮาสิเฮาสิกระตุกลงจั่งซี้หรือว่าเดอะขึ้นจั่งซี้ก็ได้นะครับแต่ว่าขอให้เด็ดขาด คันรั่วก็ขอรั่วให้มันทีๆนะครับคันที่ได้แบบนี้นะครับเปอร์เซ็นต์มีหนูมันก็ หลายนะครับอันนี้ก็คือมาแนะนำสำหรับมือใหม่นะก็ต้องขอบคุณน้าอยู่ประเทศลาวอีหลีคันบ่ส่งมาก็สิบ่ฮู้ปัญหาว่าสิต้องแก้จั่งใดนะครับเราสิไป งมมืดงมดำผู้เดียวบอกเลยว่ามันก็สิงง ลางเทื่อมันอาจจะเป็นแค่เส้นผมบังภูเขาหรือว่าสิ่งที่เราบ่ฮู้นิดๆหน่อยๆนะครับก็ทักมาสอบถามได้นะครับเนี่ย ผมก็บ่ได้ว่าผมเก่งตลอดนะบ่ได้ว่าเก่งเก่งแบบว่าเบอร์หนึ่งนะครับแค่ว่าคิดว่าแนะนำได้นะครับเรื่องแบบนี้คิดว่าแนะนำได้สำหรับมือใหม่สามารถสอนน้องๆสามารถแนะนำน้องๆว่าเริ่มจากนี้จากนี้จากนี้วิธีหนึ่ง สอง สามนะครับจนว่าได้หนูแล้วฮอดว่ายิงหนูพลาดแล้วต้องเฮ็ดจั่งใดต่อนะครับก็สามารถคิดว่าแนะนำได้อยู่เพราะว่าเจ้าของก็ออกหมายดูอยู่นั่นนะครับบ่แม่นแบบโดนๆจั่งได้ไปออกนะครับก็คิดว่าแนะนำได้นะครับถ้าผู้ใดคิดว่ามันบ่ถูกหรือว่าบ่แม่นก็สามารถคอมเมนต์ได้สำหรับบ่าวอีสาน บ่แม่นน้ำเต็มแก้วนะผู้ใดสิเว้าจั่งใดก็รับฟังเบิดนะครับส่วนสิเอามาปรับใช้ก็ต้องเบิ่งแล้วแต่พิจารณานะครับขอแค่เนี่ยเฮาไปสั่นขอแค่เนียนๆนะครับเนียนๆเนียนๆแรกๆบอกเลยว่าปวดแขนนะบอกบอกเลยว่าจั่งใดก็ปวดแขนแต่ว่าพอเฮาเป็นแล้วนะครับง่ายนะมันสิง่ายแรงเลยจับคู่ใดเข้าบ่ว่าสิเป็นตอกสไตล์ใดนะครับสั่นได้เบิดนะครับเดี๋ยวสิว่าเป็นหยังตอกกับไอ้คู่เดียวกันไปสั่นมันคือหมันบ่คือกันนะครับจังว่ามันบอกว่าตอกนักรบแล้วแต่หมันนะครับก็คือว่าแล้วแต่ฝีมือล่ะนะครับแล้วแต่ฝีมือแล้วแต่ประสบการณ์มื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายนะครับมาแนะนำสำหรับผู้ใดที่ยังสั่นตอกบ่ได้เก่งนะครับขอขอบคุณน้าอยู่ประเทศลาวอีหลีที่เพิ่น มีปัญหาแบบนี้มานะครับเพราะว่าผมคิดว่าบ่แม่นเราที่เป็นผู้เดียวนะครับคนอื่นก็อาจจะติดปัญหานี้ก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้นะครับมื้อนี้ก็สิฟ้าวเอาไปส่งเพิ่นนะครับก่อนเที่ยงค้างเพิ่นมาหมู่บ้านสิบคู่แล้วก็มื้อนี้อีกเจ็ดคู่นะก็สิเป็นสิบเจ็ดแล้วก็ ผาสองนะครับก็ขอบคุณหลายๆเดี๋ยวเอาไปส่งเพิ่นก่อนครับผมจักติวจักเนื้อส่วนติวเนี่ยก็สิโดนแน่นะครับโดนแน่เพราะว่ามันเหลาบ่ทันนะเพราะว่าเหลาให้บ่ทันเดี๋ยวผมก็สิเดี๋ยวมาเหลา เสริมเข้าไปนะครับก็บ่มีปัญหาไปมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับผมถ้าผู้ใดสนใจเนาะเนาะตอกนักรบแล้วแต่หมันกับเพจบ่าวอีสานหาอยู่หากินก็สามารถทักมาสอบถามได้ครับผมบ่มีปัญหาหรือว่าได้มาแล้วได้ของไผมาแล้วนะครับสั่นเฮาบ่เข้ามือจังไดก็ แนะนำเลยนะครับไอ้ ทักไปหาอาจารย์ที่เฮาสั่งมานะครับเพิ่นสิให้คำตอบดีที่สุดเพราะว่าเพิ่นเป็นคนเฮ็ดตอกเจ้าของเองเพิ่นสิรู้ว่าจุดอ่อนจุดแข็งของเจ้าของเป็นจั่งใดนะครับเราสามารถทักไปได้นะครับอันนี้มาแนะแนวแนวทางนะครับผิดถูกจั่งใดก็คอมเมนต์บอกได้เด้อครับเด้อไปมื้อนี้ สวัสดีครับ